ที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงนายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเปิดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์โดยมีพระพรหมเมธีกรรมการมหาเถรสมาคมพระราชาคณะเจ้าคณะรองฝ่ายธรรมยุตนิกายผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่มณฑลพิธีหน้าวิหารพระแท่นศิลาอาสน์ พระอารามหลวงตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ยี่สิบเอ็ด รูปเจริญพระพุทธมนต์มีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากเพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะมีขบวนแห่เครื่องนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ขบวนวิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนอุตรดิตถ์มาจากสามเส้นทางเข้าสู่วัดพระแท่นศิลาอาสน์อย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงเป็นวัดที่สำคัญในพระพุทธศาสนาแห่งหนึ่งของประเทศไทยสังกัดคณะธรรมยุตินิกายเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญมีหลักฐานการได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นเอกสารชัดเจนในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สำหรับพระแท่นศิลาอาสน์เป็นพระแท่นศิลาแลงขนาดกว้างแปดฟุตยาวเก้าฟุตสูงสามฟุตเป็นปูชนียวัตถุที่มีตำนานกล่าวว่าเป็นแท่นที่พระโพธิสัตว์ห้าพระองค์เมื่อครั้งเสวยชาติเป็นเดรัจฉานเสด็จมาประทับเพื่อบำเพ็ญพระบารมีตั้งสัตยาอธิษฐานเพื่อปรารถนาที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปเดียวกันนี้ครับ